สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับนิกกี้มิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์ค่ะ อ๋อ วันนี้นิกพาคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ มาชมรถ Xpander GT คันนี้เลยจ้ะ แล้วก็เราออกมาทำรีวิวนอกสถานที่ด้วยค่ะ มาสูดโอโซนป้องกันโควิดแบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คุณลูกค้าว่าคันนี้นิกแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง เราเริ่มจากสีปกติของคันนี้นะคะ เป็นสีขาวมุกค่ะคุณลูกค้า แต่เนื่องจากว่ามีลูกค้าเนี่ยอยากได้สีตามใจนะคะ นิกก็จัดให้จัดเต็มแบบสีแดงสดทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ นอกจาก wrap สติกเกอร์ให้ทั้งคันแบบนี้นะคะ ตัวหลังคาเองค่ะคุณลูกค้าขานิกก็ทำ wrap สติกเกอร์สีดำให้ด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะตัดกับสีแดง ทางด้านหน้าค่ะคุณลูกค้าบนฝากระโปรงนะคะ นิกติดสติกเกอร์ Xpander นะคะ ตัวนี้เป็นโลโก้ของแท้มาจากมิตซูมอเตอร์นะคะ สวยงามขนาดพอดีนะคะ เรามาดูทางด้านข้างนิดนึงค่ะทางด้านข้างนิกทำอะไรให้บ้าง นิกติดนะคะ ครอบกระจกสีดำให้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยความตัดนะคะ กับรถสีแดงนะคะ เบ้ามือค่ะ เบ้ามือนิกใส่ Kevlar ให้นะคะ ของแท้จากมิตซูมอเตอร์เช่นกันค่ะ คุณลูกค้าคะที่ขาดไม่ได้ค่ะสำคัญเลยค่ะ นอกจากสีรถนะคะที่เรา wrap เปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ทั้งคันแล้วเนี่ย นิกยังแถมนะคะล้อแม็กขนาด 18 นิ้วค่ะ ตัวนี้คุณลูกค้า request ลายเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณลูกค้าอยากได้แบบนี้ แค่ทักหานิกค่ะ เดี๋ยวเราชมรอบๆรถแล้วเรามาดูกันค่ะ ว่าด้านหลังนะคะ มันกว้างขนาดไหนค่ะ เรามาชมด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่นิก wrap มาถึงสปอยเลอร์เลยนะคะ ฉลามสีดำนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างค่ะ ว่าข้างในเนี่ยมันกว้างขนาดไหนนะคะ ของเราเนี่ยเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ เป็น SUV 7 ที่นั่งนะคะ เบาะแถวที่ 3 ค่ะ สามารถแยกพับได้นะสองข้างแบบ 50-50 ค่ะ กว้างไหมบรรทุกของได้นะคะ และสำหรับแถว 2 ค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าเนี่ยไปกับครอบครัวแค่ 2 ท่านนะคะ ก็สามารถที่จะแยกพับเบาะได้เลยนะคะ ทั้ง 2 ด้านนะ แล้วเรามาพร้อมกับแอร์หลังค่ะ ตัวนี้เย็นสบายมากๆค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราแบ่งแอร์หน้าแอร์หลังเรียบร้อยเลยค่ะ เอาละจ้ะเดี๋ยวเราไปพบกับโปรโมชั่นเด็ดๆกันนะคะ ค่ะนี่พาชมรถรอบคันแล้วค่ะ ถูกใจคุณลูกค้าท่านไหนบ้างคะกับสีแดงสดแบบนี้ มาถึงเวลาสำคัญของเราค่ะ กับโปรโมชั่นดีดี4โปรแกรมที่นิกเลือกไว้ให้สำหรับคุณลูกค้าค่ะ 1. คุณลูกค้าที่ชอบสีปกติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุก สีดำสีเทาหรือสีบรอนซ์เงิน คุณลูกค้าสามารถดาวน์เริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้นค่ะ โปรแกรมที่ 2 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ หากคุณลูกค้าชอบการแต่งแบบนี้นะคะ สีสดๆแบบนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกสีตามใจลูกค้านะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 39,000 ค่ะ แต่คุณลูกค้าคะสามารถที่จะ request แม็กแบบนี้หรือรายอื่นๆนะคะ หรือคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นสเกิร์ตนะคะ รอบคันนิกมีแบบสเกิร์ตเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ให้กับคุณลูกค้าเลือกในโปรแกรมดาว 39,000 พร้อม wrap สติกเกอร์แบบนี้ค่ะ โปรแกรมที่ 3 ค่ะคุณลูกค้าค่ะถูกใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนค่ะสำหรับดอกเบี้ยต่ำเพียง 0% 48 เดือนค่ะ โปรแกรมสุดท้ายค่ะ โปรแกรมที่ 4 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าคุณลูกค้าจะเลือกรับฟรีดูแลถึงใจ คุณแค่ขับเราดูแลให้นานถึง 5 ปีค่ะ พร้อมกับจอหน้าจอกลาง ฝาท้ายไฟฟ้า ถ้าคุณลูกค้าชอบโปรนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาถามในเพจเราหรือช่อง YouTube ของเราได้เลยค่ะ ที่ช่องรถดีมิตซูรุ่งเจริญค่ะ และก็เพจมิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์ค่ะ ก่อนจากกันค่ะ นิกฝากทุกคนนะคะ ช่วยกันกินร้อน ช้อนกูรู เว้นระยะห่าง 2 เมตร สวมใส่แมสทุกครั้งเวลาออกจากบ้านนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะของทุกๆคนเราจะได้พ้นจากโควิดไปด้วยกัน แล้ววันนี้ค่ะนิกขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมมากดติดตามกันนะคะ ว่าครั้งหน้านิกจะพามาชมและรีวิวรถรุ่นไหน ขออนุญาตไปสูดโอโซนต่อก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ